ทำแล้วได้ดี สองพรรคเล็กยึดไพบูลย์โมเดล จ่อยุบรวมพรรคพลังประชารัฐ ชัชเตาปูนเอาด้วย ขอรัฐมนตรีช่วยหนึ่งเก้าอี้ หวังเติบโต ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับความเคลื่อนไหวของกลุ่มพรรคเล็ก ล่าสุดมีการหารือกันว่าจะเดินตามแนวทางโมเดลของนายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะรักษาการรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในการยุบพรรคที่มีสสเพียงหนึ่งคน คือนายปรีดาบุญเพลิง หัวหน้าพรรคครูไทยเพื่อประชาชน และนายทรงกลดทิพย์นิรันดร์หัวหน้าพรรคพลังประชาชาติไทยเข้าไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการ เนื่องจากการจัดตั้งพรรคตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้จัดประชุมใหญ่สามัญและจัดตั้งสาขาพรรคซึ่งเป็นการสิ้นเปลือง จึงทำให้ต้องยุบรวมพรรค ส่วนกลุ่มพรรคเล็กที่เหลืออีกแปดพรรคยังไม่มีท่าทีที่จะใช้โมเดลของนายไพบูลย์นิติตะวัน เพราะต้องการที่จะผนึกกันไว้เพื่อใช้ต่อรองขอเก้าอี้รัฐมนตรี เพราะเป็นช่วงที่จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี รายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับพรรคพลังท้องถิ่นไทยที่มีนายชัชวาลคงอุดมเป็นหัวหน้าพรรคนั้น จากที่ได้สสจากอดีตพรรคอนาคตใหม่เพิ่มสองคน รวมเป็นห้าคน ก็ต้องการที่จะได้เก้าอี้รัฐมนตรีจากการปรับครม.ครั้งนี้ด้วย โดยกระทรวงที่พรรคอยากเข้าไปดูคือ กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพราะมีความเชื่อมโยงกันกับท้องถิ่น แต่คงไม่ถึงกับรัฐมนตรีว่าการ ถ้าจะได้ก็คงเป็นแค่รัฐมนตรีช่วย โดยนายชัชวาลคงจะเป็นผู้นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีเอง ส่วนจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีในการปรับครม.ครั้งนี้หรือไม่ ทางแกนนำพรรครอให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตัดสินใจ แต่ต้องการให้นายกนำไปพิจารณา เพราะพรรคไม่เคยแตกแถว และเรียกร้องอะไรในการร่วมรัฐบาลที่ผ่านมา และมองว่าในส่วนของพรรคชาติพัฒนาที่มีสสสี่คน แต่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายก คิดว่าจนถึงขณะนี้น่าจะอยู่ในตำแหน่งเพียงพอแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าการปรับครม.ครั้งนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าครม.ของพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทย โควต้าที่ได้รับไม่ลดลง ส่วนจะปรับกันเองภายในพรรคก็เป็นเรื่องของแต่ละพรรค ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยที่ได้สสเพิ่มขึ้น ต้องการที่จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีอีกหนึ่งตำแหน่ง ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนามีความเป็นไปได้ที่จะถูกริบเก้าอี้คืน ในส่วนของรัฐมนตรีช่วยเกษตร เพราะเห็นว่าจำนวนสสที่ได้เพียงแค่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการก็พอแล้ว ส่วนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกของพรรคชาติพัฒนานายเทวัญลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคยังคงอยู่ในตำแหน่งเหมือนเดิม แต่อาจจะเพิ่มตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกอีกหนึ่งตำแหน่ง ส่วนพรรครวมพลังประชาชาติไทยยังคงเป็นชื่อของนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ที่จะมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน แทนหม่อมหลวงจตุมงคลโสนกุล อย่างไรก็ตาม ทุกตำแหน่งคงต้องรอความชัดเจนจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่จะพิจารณาอีกครั้ง